สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำการเพาะ ผักนะคะ หรือว่าแมงลักนั่นเองนะคะ ที่เมย์ได้ทำการเพาะไว้นะคะ นี่คือผลงานที่เมย์เพาะไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีนะคะเมล็ดพันธุ์แมงลักนะคะ แล้วก็ดินปลูกกระถางนะคะ ง่ายๆเลย อ่าก่อนแรกนะคะ เราก็เทดินปลูกลงในกระถางของเรานะคะ อันนี้ดินปลูกของเมย์ซื้อมาถุงละสิบห้าบาทนะคะ ร้านใกล้บ้านเลย นี่นะคะ เมย์ก็จะเทลงไปในกระถางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเลือก ขุยมะพร้าวหรือว่าใยมะพร้าวนะคะ ออกก่อนนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าแบบนี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็ทำการเลือกใยมะพร้าวออกนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เขย่านะคะ แล้วก็เกลี่ยหน้าดินให้เสมอกันนะคะ เมย์จะใช้พันธุ์แมงลัก เป็นของ เจียไตนะคะ อันนี้เมย์ซื้อมาซองละสิบกว่าบาทนะคะ แถวบ้าน นี่ เมย์ก็จะทำการโรยลงไปเลยนะคะ เมย์ไม่โรยหมดนะคะ หนึ่งซองเมย์จะเพาะได้ประมาณหนึ่งกระถางแล้วก็อีกหนึ่งถาดนะคะ หนึ่งถาดหลุมนะคะ อันนี้เมย์จะเพาะใส่กระถางนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ เมย์ก็จะโรยแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ โรยโรยโรยให้ทั่วเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมย์ก็จะเอาดินมากลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลบหน้าดินของเขานะคะ เมย์ก็จะโรยบางๆแบบนี้นะคะ โรยโรยโรยแบบนี้เลย ค่ะ โรยให้ทั่วเลยนะคะทุกคน แล้วก็ใช้มือกดเบาๆนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ กดเบาๆ แล้วก็โรยทับอีก ครั้งหนึ่ง แบบบางๆนะคะ จากนั้นเมย์ก็จะรดน้ำเลยนะคะ อันนี้เมย์ไม่ได้ใช้กระบอกฉีดนะคะ เพราะว่ากระบอกฉีดเมย์พังนะคะ เมย์ก็เลย ดี ไอ วาย เป็นขวดน้ำพลาสติกของเรานะคะ เอาตะปูนะคะ เจาะรูที่ปากขวดนะคะ ที่ฝาก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วเมย์ก็จะรดให้ทั่วเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเมย์ก็จะเอาไปไว้ในที่ร่มนะคะ นี่ ที่ร่มที่แสงลำไร อันนี้เป็นผลงานการเพาะของเมย์คือ ห้า วันนะคะ ก็จะเริ่มหนาตาขึ้นมาแล้วแบบนี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นวันที่หกนะคะ หกนี้คือใบเขาเริ่มเขียวขึ้นมากเลยค่ะนี่ นี่นะคะ อัตราการงอกก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ หนาตามาก สวยงามค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ